สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ฉีดตัวกีโตอาหารเสริมที่ใช้ควบคู่ไปกับยาคุมเรนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแบบนี้นะครับ อันนี้คือคุมเรนนะครับ1ขวดฉีดได้5ไร่ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำอยู่ที่ชุดละ10ไร่นะครับ ตัวนี้คุมเรน2ขวดผสมกับ กีโตของเรา100ซีซี1ขวดนะครับ แบบนี้นะครับฉีดได้10ไร่ ระยะคุมเรน ได้ทุกสารนะครับ ก็ตัวนี้ผมแนะนำเป็นบิวทาคอร์แต่ว่าทั้งบิวทาคอร์หรือเพทิลาคอร์ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ2ขวดกีโต100ซีซี1ขวด ฉีดเลย10ไร่นะครับ ระยะคุมเลนก็คือ0หลังจากหว่านข้าว0ถึง4วัน หรือในกรณีดำก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ ก็คือกีโตเวลาฉีดพร้อมคุมเลนแล้วจะช่วยอะไรครับจะไปช่วยให้ราก ของข้าวนั้นยาวไวรากยาวรากขาวรากหาอาหารได้เก่งนะครับแล้วก็หน่อของข้าวนั้นจะโตไวกว่าปกติ จะโตและเขียวข้าวจะแข็งแรงกว่าปกติครับ ชุดนี้ทำให้หญ้านั้นคุมได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ ในชุดนี้นะครับ กีโต100ซีซีนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคา150 บาทนะครับ ซื้อ3ขวดแถม1ขวดนะครับ3แถม1คุ้มค่านะครับ แล้วก็ชุดนี้ยังสามารถใช้ในเกี่ยวกับระบบรวบน้ำได้นะครับ อย่างพี่น้องชาวเกษตรกรบางคนชอบใช้ในการฉีดคุมแบบรวบน้ำได้เหมือนกันนะครับ ฉีดชุดนี้เลย10ไร่รวบน้ำได้ปกตินะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกีโตและชุดคุมเรนชุดนี้นะครับ ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้สอบถามเบอร์โทรได้หรือติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านของเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ